มาถึงที่นี่แล้วด้วยความปลอดภัยหลวงพ่อไฟไม่พอไปไว้ด้านหลังดีกว่าก็ ใน การเรียนรู้เรื่องสื่อความหมาย ส่วนใหญ่เราไม่ค่อย ให้ความสำคัญเท่าไหร่เราก็เลยทำไปตาม ตามหน้าที่เฉยๆ เพราะฉะนั้นในแง่ของการ ทำงานจะได้ผลเนี่ยเรื่องสื่อความหมายเรื่องสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็น ตัวอย่างที่เราได้ศึกษามาแม้แต่ในครอบครัวของเราที่เรา ผิดพ้องป้องเถียงกันระหว่างลูกพ่อแม่สามีภรรยาญาติพี่น้อง ที่เราต้อง ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งถกเถียงตลอดถึงการตบตีลบล้าฆ่าฟันกัน เนื่องมาจากการสื่อความหมายที่ผิดพลาด ดังนั้นยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งมิจฉาทิฏฐิการสื่อความหมายผิดพลาดยิ่งมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะมันสื่อทาง ทั้งหมดคนที่จะครบคือหกทาง นะ แต่ว่ามันไกลไปหลวงพ่อเลื่อนเข้ามาใกล้ๆนะทั้งหกทาง เมื่อเราสื่อความหมายเพียงใช้โทรศัพท์เนี่ยมันมีทางเดียว คือสองทางคือหูกับ ตาได้เห็นกันไหม หูกับอะไร หูหูกับเสียง อ่า คือหูกับเสียงก็อันเดียวกันทางเดียวกัน ใช่ไหม คำพูด คำพูดนะ แค่สองทางคือลิ้น กับหู ทั้งหมดมันตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม ก็สามทางคือครึ่งหนึ่งอ่ะคือเสียง แล้วก็ ลิ้น แล้วก็ใจ สามทางใช่ไหม ขยับมาอีกนิดหนึ่งเพราะสามทางคือลิ้น และอีกครึ่งหนึ่งเพราะนั้นโอกาสที่เราสื่อความหมายกันเราผิดครึ่งหนึ่งเราจะถูกเพียงครึ่งเดียว ถ้าเราตราบใดที่เราสื่อความหมายด้วยการใช้ โทรศัพท์นะมีโอกาสผิดครึ่งหนึ่ง เพราะเราไม่ได้เห็นกันตาขาดหายไป จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รสนะแต่ใจอาจจะเข้าใจทั้งถูกทั้งผิด เพราะนั้นสองทางครึ่งเท่านั้นเองนะ เพราะนั้น การเรียนรู้ในฐานะเป็นนักศึกษาเนี่ยต้องพิสูจน์ต้องตรวจสอบ ว่าเราจะพิธีพิสูจน์ตรวจสอบว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดมา เมื่อกี้เนี่ยแค่ไม่กี่ประโยคใช่ไหม เข้าใจสมมุติหลวงพ่อตั้งเกณฑ์ไว้ว่า ขึ้นมาเนี่ย ตัวเลขตัวกลางคือสองเจ็ดสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนไหนที่บวกลบสองหลวงพ่อก็ถือว่าเข้าใจส่วนใหญ่ถูก บวกก็หมายความสองเจ็ดศูนย์หรือสองเจ็ดสี่โอเค แต่ถ้าสองหกเก้าหรือสองเจ็ดห้าขึ้นไป เริ่มจะไม่ค่อยตรงมากละ เพราะนั้นเกณฑ์บวกลบสองเนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานคือความถูกต้อง จะถูกต้องเป๊ะเนี่ย สองเจ็ดสองเนี่ยมีเพียง ไม่ถึงสามคนใช่ไหม สี่คนหรือเปล่า สองเจ็ดสองคือเกณฑ์มาตรฐานเนี่ย บวกลบสองคือสองเจ็ดสี่ กับสองเจ็ดศูนย์ นะ สองเจ็ดสามเจ็ดสี่โอเคสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งโอเค ตัวกลางคือสองเจ็ดสองนะ ดังนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะต้องถ้าต่อไปเรามีโอกาสไปพูดกับชุมชนเพราะเราส่วนใหญ่เป็นผู้นำชุมชนเป็นอสมเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นอบต.แล้วก็ผู้นำครอบครัวใช่ไหม ถ้าเรามีโอกาสทำความเข้าใจเนี่ยอย่าลืมเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงเอาเรื่องของสัมมาทิฏฐิขึ้นเป็นเรื่องแรกไง ความคิดความเห็นที่ถูกต้องความเข้าใจที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิจึงเป็นเรื่องแรกที่สุด นะ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอย่างนี้ว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานา สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพทุกขาวปัจจคุง ถ้าเราเข้าใจกันถูกต้องแล้วเนี่ยปัญหาจะไม่มีเลยในระดับต่างๆไม่ว่าปัญหาระดับส่วนตัวส่วนรวมนะ ดึงมาใกล้ๆจนสู่สายเลยก็ได้เพราะดึงดึงมาจนสู่สายเลย อ่า ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการ ทำความเข้าใจกันเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญ โดยเฉพาะสื่อปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างจะ ทำให้เกิดความเสียหายมากประเทศชาติเราจะพังพินาศเพราะการสื่อเพราะการใช้สื่อ แค่เราทัดช่องเดียวกันก็พูดคนละเรื่องแต่ความจริงอีกเป็นเรื่องหนึ่งแล้วแต่สื่อจะเป็นฝ่ายไหน ฝ่ายนั้นก็จะถือเป็นประโยชน์แต่ความจริงอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ประเทศชาติเราเป็นไงมันจะไปไม่รอดเพราะการสื่อความหมายครอบครัวเราแตกแยกเพราะการสื่อความหมายพ่อแม่ ไม่ถูกกับลูกก็เพราะการสื่อความหมาย สามีไม่ถูกกับภรรยาก็การสื่อความหมาย ดังนั้นเองอันนี้คือปัญหาหลัก แต่ในพุทธศาสนาท่านเน้นเรื่องนี้มากแต่ว่าชาวพุทธน้อยคนที่จะเห็นความสำคัญ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะคือการเข้าใจถูกและการคิดถูกถ้าเข้าใจถูกก็คิดถูกเข้าใจผิดก็คิดผิดดังนั้นหัวขบวนที่สุดคือ ความเข้าใจถูกเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นะ ดังนั้นในสิ่งที่เป็นรูปธรรมอย่างขนาดนี้แล้วนามธรรมจะขนาดไหน ใช่ไหมมันไม่ใช่บวกลบสองแล้วนามธรรมต้องบวกลบห้าหรือบวกลบสิบ มันถึงจะใกล้เคียง นะ วัตถุแค่บวกลบสองนี่เราก็ยังพลาดกันเยอะละนะ ดังนั้นเองในช่วง เช้าวันนี้หลวงพ่ออยากจะนำเสนอ ที่เราจะทำอะไรในวันนี้ ก็จะไม่เป็นเชิงทฤษฎีเท่าไหร่ แต่เป็นเชิงว่าวันนี้เราจะทำอะไร นะ นั้นหมายความว่าช่วงเช้าเนี่ยคือเป็นการให้บทเรียนในการทำวันนี้ช่วงเย็นเราสรุปบทเรียนว่าวันนี้ที่หลวงพ่อให้บทเรียนตอนเช้าเอาไปทำถูกไหม ก็จะออกมาเป็นการบันทึก ใช่ไหมช่วงสี่โมงถึงห้าโมงเนี่ย ก็ทั้งวัน ทั้งนี้เพื่อที่จะทำให้หลักสติปัฏฐานสูตรเนี่ยมันเป็นไปได้ในภาคปฏิบัติจริงๆเพราะสติปัฏฐานสูตรนี่ถ้าหากว่าเราทำถูกต้องจริงๆเนี่ยเนี่ยไม่ต้องมาก แต่มันจะได้ผลมหาศาลเลยคือมันเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลย ชีวิตเราจะไม่มีปัญหาทั้งกายทั้งใจ ชีวิตของเราจะไม่มีปัญหากับใครไม่มีปัญหากับครอบครัวไม่มีปัญหากับเพื่อนฝูงไม่มีปัญหากับชุมชน นะ แต่ถ้าหากว่าเรายังมีปัญหากับเพื่อนฝูงชุมชนอยู่แสดงว่าสติปัฏฐานของเรายังไม่ได้ ถูกต้องเท่าที่ควรเราจะเป็นต้องตรวจสอบ ตรวจสอบกับใครอ่ะ ตรวจสอบกับตัวเองก่อนว่าเราเข้าใจเขาถูกต้องไหมเอ๊ะเข้าใจถูกต้องทำไมใจฉันเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ ตรวจสอบกับตัวเองมันก็ยังไม่ลงตัว ก็มาตรวจสอบกันกัลยาณมิตรหรือครูบาอาจารย์ เอ๊ะฉันก็ พูดกับเขาดีๆนะฉันก็คิดว่าฉันพูดดีแล้วทำไมเขาเข้าใจแบบนั้นหลวงพ่อแต่สิ่งที่ฉันพูดก็ไม่เรื่องเสียหายแต่ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เราก็ตรองไม่ตกเหมือนกันแล้วก็พูดกันดีๆแต่ทำไมเขาแสดงอาการแบบนั้นน่ะ อันนี้เราเริ่ม เข้าใจไม่ถูกกันละใช่ไหมทั้งๆที่เราก็มีตั้งใจดี ดังนั้นในกรณีนี้เราทำไงกรณีอย่างนี้เราก็ต้อง มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกต้องจริงไหมสมมุติว่า เราพูดว่า เออคุณวางตรงนี้ไม่ถูกนะเอาไปวางตรงนั้นได้ไหม ตรงนี้มันในศาลาวัดวาอารามคุณต้องดู ว่าควรจะสิ่งที่พูดนี่ถูกนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งฟังแล้วเป็นไงขัดหูเลยทั้งที่เราพูดนี่ถูกต้องเลยใช่ไหม อ่าแต่ถ้าเราจะมีวิธีพูดที่ไม่ขัดหูเลยเนี่ยจะมีวิธีแบบไหนเราน่าจะค่อยๆมีอารมณ์ร่วมหน่อยใช่ไหม และมีส่วนร่วมด้วยอันนี้ไปคิดรูปแบบมาก็แล้วกันว่าสมมุติว่าแก้วเนี่ย ถ้าวางตรงนี้เดี๋ยวคนก็เดินมาเตะใช่ไหมน้ำท่วม เออเขามาวางเขาดื่มแล้วก็วางตรงนั้นน่ะแต่เขาจะได้ลืมหรือเปล่าไม่รู้ประการแรกที่สุดเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้จักคนนี้ดียังไม่คุ้นกันนะนะ เราก็ยอมเสียสละคือเก็บแก้วไปแทนเขาก่อนยังไม่ต้องพูดอะไรปลอดภัยที่สุดใช่ไหม นี่ปลอดภัยที่สุด แต่ถ้าจะพูด อา อาจจะต้องขอโทษก่อน ขอโทษนะเดี๋ยวผมขอเก็บตรงนี้ก็แล้วกันนะ คุณอาจจะลืมก็ได้ขอเก็บ หรือจะไปบอกให้เขาเก็บนี่ก็อาจจะไม่นี่เพราะนั้นเรื่องการสื่อความหมายเนี่ยจะอ่อนไหวมากๆเลยนะโดยเฉพาะคนยังไม่คุ้นเคยยังไม่รู้จักกันแต่คนคุ้นเคยรู้จักกันก็โอเคนะเราก็บอกเออ ตรงนี้เราเอาไปเก็บตรงนี้ดีกว่าเนาะอะไรตรงนี้แล้วก็พูดในลักษณะน้ำเสียงนุ่มแล้วก็น่าฟังเพราะนั้นการพูดเนี่ยคำพูดที่ ที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจถูกมันที่น้ำน้ำเนียงเสียงพูดด้วยนะไม่ใช่ว่าคำพูดเพราะอย่างเดียวหรือคำพูดตรงหรือถูกอย่างเดียว ท่านใช้คำว่าหนึ่ง เป็นประโยชน์สองเป็นจริงสามน่ารัก คำพูดที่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 จะไม่ก่อไม่ก่อปัญหาเลยอ่ะ เออพูดแล้วฟังน่ารัก เป็นจริงด้วยได้ประโยชน์ด้วย แต่ถ้าสามข้อเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นเนี่ยเราจะใช้ข้อไหน หนึ่งเป็นจริงสองประโยชน์สามน่ารัก เป็นประโยชน์คือหมายความว่า <coughs> สามข้อเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ทั้งหมดเราทำได้ข้อเดียวเราจะใช้ข้อไหน เป็นจริงเป็นประโยชน์แล้วน่ารักบางทีเป็นจริงแต่ฟังแล้วไม่น่ารัก บางทีเป็นประโยชน์แต่ฟังแล้วไม่น่ารักบางทีน่ารักแต่ไม่จริงและไม่มีประโยชน์ นี่คือข้อยากของมัน ฟังแล้วดูนะแต่มันเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะฟังแล้วเพราะใช่ไหม อีกฝ่ายหนึ่งฟังแล้วอาจจะเป็นการดูถูกกันก็ได้ ถ้าเราจะเอาว่าน่ารักใช่ไหมถ้าเป็นประโยชน์ เป็นจริงถ้าเป็นประโยชน์หมายความคำนึงถึงอกเขาอกเราเราคนจะได้ประโยชน์เขาคนได้ประโยชน์เพราะนั้นตัวได้ประโยชน์เนี่ยปลอดภัยที่สุดเป็นจริงบางที มัน อาจจะไม่เพราะ เพราะบางทีอาจจะไม่จริง แต่ถ้าเป็นประโยชน์แล้วมันจะเพราะเสมอและจริงเสมอ มันสามารถควบคุมอีกสองความหมายได้ด้วย นี่คือตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้สติปัญญามากๆเลยเพราะนั้นเราจึงมีการเจริญสติไงเพราะมันใช้มากแต่ทุกวันนี้เราไม่ใช่ว่าเราไม่มีสติเนี่ยเราใช้ไม่ถูก เราใช้ผิด มีสติมีปัญญาที่จะพูดอยู่แต่ว่าสติปัญญานั้นเป็นสติปัญญาของอะไร ของความเคยชินและของสัญชาตญาณแต่สติปัญญาที่เรากำลังฝึกนี่เป็นสติปัญญาของ วิปัสสนา และของ โลกุตระปัญญาเพราะปัญญามีสองอย่างหลักๆคือโลกุตระปัญญากับโลกิยปัญญาใช่ไหม โลกิยปัญญาคือเกี่ยวข้องด้วยเรื่องข้างนอกทั่วไป นะไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก แต่โลกุตระปัญญาจะคำนึงถึงความรู้สึกของของเราของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้โลกียปัญญาเนี่ยมันจะควบคุมได้ถึงโลกียปัญญาด้วยถ้าเราใช้โลกุตระแต่ในกรณีที่เรายังไม่ได้ฝึกโลกุตระปัญญาเนี่ย โอกาสผิดพลาดมีสูงมาก เว้นแต่คนนั้นมีสติปัญญาไตร่ตรองมีการศึกษามีประสบการณ์ชีวิตนั้นหมายความว่าเขาเริ่มมีโลกุตระปัญญา เพราะสติปัญญาที่จะเป็นโลกุตระได้เนี่ยคำนึงถึงประโยชน์เขาประโยชน์เราคำนึงถึงความรู้สึกของเขาคำนึงความรู้สึกของเรา นะ อันนี้คือเป็นโลกุตระ แต่ถ้าหากว่าเป็นโลกียะ ปัญญานั่นก็คือคำนึงถึงประโยชน์ตน อาจจะเสียประโยชน์ท่านคำนึงถึงประโยชน์ท่านอาจเสียประโยชน์ตนเช่นเรารักพ่อรักแม่ทำต่อพ่อแต่แม่ดีมาก แต่บางอย่างมันมากเกินไป หรือสามีรักภรรยาภรรยารักสามีทำต่อกันดี ทำต่อกันดีมากแต่บางอย่างเขารับไม่ได้ทำดีจริงๆอ่ะแต่ยังรับไม่ได้ จะเป็นประโยชน์เขาแต่ไม่เป็นประโยชน์กับเราเนี่ย ดังนั้นเองเราจึงมีการฝึกไงมีการฝึกฝนเรื่องสติปัญญาที่เป็นโลกุตระ คือมาคำนึงถึงความรู้สึกของเราของเขา เพราะว่าคำพูดก็ดีการกระทำก็ดีใครเป็นผู้บงการ เราเนี่ยเป็นใคร อ่า ใครเป็นผู้บงการการพูดของเราใครเป็นผู้บงการการกระทำของเรา ใจ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานทุกอย่างต้องสำเร็จมาแต่ใจใช่ไหม แต่ถ้าใจนั้นยังไม่ได้ฝึกฝนใจนั้นยังไม่มีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องเนี่ยใจตรงนั้นจะ ตัดสินการกระทำการพูดถูกต้องเสมอไปไหม ไม่เสมอไปถูกบ้างผิดบ้างและส่วนใหญ่มันก็ผิด นะ ดังนั้นเองเราก็ได้รับทุกข์รับโทษในเพราะสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่จำเป็นต้องสอนโลกุโลกียปัญญาอีกเพราะทุกคนมีอยู่แล้ว แต่มันไม่พอใช้ไงเราใช้ถูกบ้างผิดบ้างท่านเลยเพิ่มตัวอีกตัวหนึ่งก็คือโลกุตระปัญญา และโลกุตระปัญญาเนี่ยจะต้องเริ่มด้วย ศีลสมาธิปัญญาเสมอ ถ้า ปัญญานั้นไม่มีศีลสมาธิปัญญาเป็นฐานเนี่ยมันเป็นโลกุตระไม่ได้โลกุตระแปลว่าอะไร โลกะคือโลกอุตระแปลว่าเหนือเหนือโลก คือเหนือ เหนือโลกิยะ เหนือความรู้สึกธรรมดา ความรู้สึกธรรมดามีสองอย่างคืออะไร ชอบและไม่ชอบใช่ไหม แต่ความรู้สึกที่เหนือความชอบไม่ชอบคือความรู้สึก รู้เห็นเข้าใจ และเป็นความรู้สึกที่ที่ไม่ ไม่เอียงเข้าตัวเองและไม่เอียงเข้าอื่นแต่เป็นกลางความรู้สึกที่เป็นกลางกลางโลกุตระคือเหมือนกับว่าสมมุติว่ามันมีสองข้างเงี้ย ถ้าเรามาอยู่ฝ่ายแดงไอ้ฝ่ายเหลืองก็เกลียดเราถ้าเราอยู่มาฝ่ายเหลืองไอ้ฝ่ายแดงก็เกลียดเราถ้าเราไม่อยู่สองฝ่ายเนี่ย ก็อันตราย ไอ้ฝ่ายนี้ก็ว่าเราจะเข้าฝ่ายนี้ไอ้ฝ่ายนี้ก็อันตรายเราจะทำไงถึงจะ ไม่อยู่ตรงกลางเราอยู่เหนือขึ้นมานิดหนึ่ง ไม่ให้เขามองเห็น ว่าเราอยู่ฝ่ายไหน ถ้าอยู่ในระดับเดียวกันอยู่ตรงกลางก็ดีอยู่ในระดับเดียวกันถูกกล่าวหานะใช่ไหม ทั้งสองฝ่ายสงสัยเราอะ ว่ามึงนี่ฝ่ายไหนกันแน่เหลืองหรือแดงไอ้ไอ้นี่ก็สงสัยเราในที่สุดเขาเรียกอยู่ระหว่างเขาอะไอ้ตรงนี้ขิดมาก็โดน เดียวมากเขาเรียกว่าเดียวมากภาษาอังกฤษคือหมายความว่าไอ้ตรงขยับไปนี้ก็โดนเขานี้ใช่ไหมขยับนี้ก็โดนเขานี้แต่ถ้าเราอยู่เหนือไปนิดหนึ่งจะโดนไหม การอยู่เหนือถ้าใช้อุตระโลกุตระคืออยู่เหนือขึ้นมานิดหนึ่ง อย่าไปอยู่ระหว่างกลาง อยู่ระหว่างกลางนี่หมายความโดนทั้งซ้ายทั้งขวา โดนระหว่างกลางความพอใจไม่พอใจ พอใจมาคุณก็โดนเขาเรียกเป็นสีเทาอ่ะ ดำก็ไม่ใช่ขาวก็ไม่ใช่ ถ้ามาอยู่ที่ทางฝ่ายนี้จะเป็นดำฝ่ายนี้เป็นขาวใช่ไหมมาอยู่ตรงกลางมันกลายเป็นสีเทาแต่ยกเหนือจิตขึ้นมาทั้งสองฝ่ายเราเห็นความถูกความผิดสองฝ่ายแต่เราไม่เข้าทั้งสองฝ่าย เรายก เหนือจิตขึ้นมาซะเราใช้อะไร ใช้เมตตาทั้งสองฝ่ายพูดกับฝ่ายนี้ให้ดีทำความเข้าใจกับฝ่ายนี้ทำนี่เราเหนือละเรามองเห็นแล้วไอ้ข้อนี้มันก็ไอ้นี้ก็ข้อถูกมันก็มีนะแต่นะข้อผิดมันก็มีไอ้ฝ่ายนี้ข้อถูกมันก็มีนะแต่ข้อผิดมันก็มีแต่เขามองไม่เห็นกันแต่คนต่างฝ่ายต่างคนต่างมองเห็นตัวเองถูกต้อง นะ ดังนั้นการฝึกฝนโลกุตระปัญญาคือฝึกให้จิตอยู่เหนืออารมณ์ และอารมณ์หลักๆเราก็จะมีอยู่สามเนี่ย ก็คือพอใจไม่พอใจเฉยๆแต่เฉยๆนี่อันตรายอย่างที่ว่าเป็นกลางเมื่อกี้ใช่ไหม อันตรายมันอยู่ตรงกลางยังไม่ยกระดับนั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นใช้คำว่าอุเบกขาอยู่ระหว่างกลางไงไม่เข้าฝ่ายนี้ไม่เข้าใช้คำว่าอทุกขมสุขเวทนา ถ้าความรู้สึกเข้าฝ่ายนี้ชอบเราชอบฝ่ายนี้เป็นสุขเวทนาไม่ชอบฝ่ายนี้ไปเข้าฝ่ายนี้เป็นทุกขเวทนาใช่ไหมถ้ามาอยู่ตรงกลางเสียเนี่ยเป็นอทุกขมสุขเวทนาก็อันตรายเพราะไอ้สองฝ่ายนี้มันต้องสงสัยเรา ไม่รู้มันเข้าฝ่ายไหนแต่เรายกจิตขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าสติปัญญาที่เป็นโลกุตระ ซึ่งมันไม่ใช่กลางแต่มันสูงขึ้นมา เพราะนั้นโลกุตระแปลว่าเหนืออารมณ์เหนือเรามาใช้ค่อนข้างเข้าใจยากว่าเหนือโลก เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาป ในในสภาวะที่สูงขึ้นไปใช่ไหมแต่เอาเข้าว่าเหนือความรู้สึกกันแล้วกันคนนี้พูดมาเรารู้สึกไม่พอใจ พูดไม่เพราะ นะคุณพูดถูกก็จริงแต่ว่าคุณพูดไม่เพราะ คุณพูดไม่รู้ไม่รู้ความรู้สึกของฉันว่าฉันมีความรู้สึกต่อคุณอย่างไร พูดจริงนะ แต่ถ้าหากว่า เราเราเป็นคนโดนอย่างนั้นปั๊บเราก็เอาสติมาดูอาการเหล่านั้นอ๋อคนนี้พูดไม่เพราะจิตมันเป็นอย่างนี้นะจิตมันสั่นจิตมันไม่พอใจอ๋อจิตไม่พอใจเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเหนือละ แต่ถ้าเราเข้าไปสู่ความไม่พอใจปั๊บเราก็จะมองหน้ากลับไอ้คนนั้น ด้วยความไม่พอใจใช่ไหมอาจจะคำพูดย้อนไปด้วยความไม่พอใจหรือเก็บความไม่พอใจคุณอาจจะยิ้มก็ได้แต่คุณเก็บความไม่พอใจไว้ลึกๆเพราะคุณมีศิลปะในการในการรับอารมณ์ คุณอาจจะไม่พอใจแต่คุณยิ้มได้ แต่ลึกๆแล้วมันไม่ใช่ตรงนี้เลยไม่เหนือ อันนี้เขาเรียกยิ่งแย่เข้าไปอีกเรียกเสแสร้ง เก็บกดปกปิดมิดบัง หมกเม็ดอะไรก็แล้วแต่เจ้าเล่ห์ ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่อันตรายเข้าไปอีก นั่นเราจะเห็นว่า เราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้บ่อยๆอ่า เดี๋ยวหลวงพ่อลงไป ทำความเข้าใจเรื่องนี้บ่อยๆแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นให้ ในพุทธศาสนาให้เข้าใจสองข้อนี้ให้ชัดก่อนคือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเราเห็นถูกเราจะคิดถูก แต่ถ้าเราเห็นไม่ถูกคิดไม่ถูกนะขบวนต่อไปเนี่ยจะเป็นสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณสัมมาวิมุตติผิดหมด แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องมาทำสัมมาทิฏฐิ ส่วนสัมมาทิฏฐิจะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรเนี่ย เดี๋ยว เราค่อยพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะ ช่วงเช้า นี้เอาไว้เท่านี้ว่าวันนี้ขอให้ตอนกลับลงไปเนี่ย แก้ตัวหน่อย ทีนี้ไม่นับขั้นบันไดนะนับก้าว จากตรงตรงนี้ไปเริ่มลงตรงนี้นับตั้งตรงนี้ไปเลย แล้วจนไป ถึงที่หน้าศาลา พอไปถึงหน้าศาลาปั๊บหลวงพ่อก็จะ ทำบัญชีอยู่ตรงนั้น ดังนั้นเรื่องนี้คือเรื่องการทำความเข้าใจให้ถูกต้องภายนอกให้ได้ก่อน แล้วเรื่องความภายในไม่ยากแต่นี่ภายนอกเรายังผิดกันบานเบอะเลย <laughs> ข้างนอกข้างในไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เข้าใจนะชัดนะ ชัดว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนั้นเรียกว่าบันไดไม่ไม่สนใจละกี่กี่ขั้นนะนะสนใจว่าไปถึงตรงหน้าศาลาเนี่ยได้กี่ก้าวโอเคตั้งแถว